โอ้สวัสดีครับงานไปถึงไหนแล้วครับเนี่ย
BorntoDev
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเฟรม BorntoDev ในรายการ Dev รีวิว วิวนั่นแหละฮะโอเคทุกคนช่วงนี้เนี่ย work from home กันอีกแล้วเนาะแม้ว่าปีที่แล้วเราก็เคยทำกันมาเนาะปีนี้ก็ work from home กันเนี่ยฉากหลังอยู่บ้านเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะฮะซึ่งนั่นแหละครับอยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะและแน่นอนครับผมว่า work from home แบบนี้เนี่ยใครใช้โปรแกรมอะไรกันบ้างฮะบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่ครับผมเนี่ยใช้ Trello นะบางคนบอกใช้ Asana ใช้โปรแกรม Jira อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย Jira นั่นแหละนั่นแหละนะซึ่งแต่ละฟีเจอร์มันก็จะเป็นแบบพวกรองรับการทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นของออฟฟิศผมเนี่ยจะใช้ทางพวก Taskworld อะไรเป็นหลักเนาะราคาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฟังก์ชันอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีนะครับก็ลองไปศึกษากันได้เนาะเครื่องมือพวกนี้ก็มีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์แบบถูกๆกันเนาะซึ่งไอ้โปรแกรมที่เราว่ากันมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการแบบคุยพิมพ์แชทหรือว่าเป็นในเรื่องของการสั่งงานกระจายงานกันอะไรพวกนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจะคุยเสียงหรืออะไรกันพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกโปรแกรมที่ใช้งานง่ายๆเช่นพวก Discord อย่างเงี้ยผมชอบมากๆเลยนะแบบพวกสายเกมอะไรเงี้ยเขาก็ใช้กันแล้วเราก็ใช้มันก็ดูอะไรง่ายๆอะเนาะแต่วันนี้ทุกคนเรามาเจอนี่ไอ้เจ้านี่โอ้เสียงหลง เรามาเจอเจ้านี่ครับทุกคนโปรแกรมที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานออนไลน์ร่วมกันได้แล้วก็แบบเหมือน meeting กันได้เหมือนกับเหมือนเล่นเกมอ่ะเหมือนเล่นเกมจริงๆนะเนี่ยหน้าตาเหมือนเกม RPG ที่แบบเราเล่นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอ่ะแต่ว่าทำงานออนไลน์ร่วมกับเพื่อนๆได้อ่ะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Gather นั่นเองนะครับผม Gather เนี่ยก็แปลตรงๆตัวเนาะมันมาจากคำว่ารวบรวมอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดตามคนเขียนโปรแกรมมันเนาะก็จะแบบ requirement gathering อะไรต่างๆนั่นแหละถ้าเกิดใครไม่ได้มาสายนี้ก็ข้ามๆมันไปอะเนาะทุกคนก็แค่ชื่อเองนะครับซึ่งใช่ครับผมเราสามารถเข้ามาลองดูในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะ gather.town นะผมเนี่ยแล้วก็เลื่อนลงมามันก็จะมีโอ้ยฟีเจอร์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะถามว่าเราสนใจไหมไม่ฮะเนี่ยกด sign up แล้วก็ลองมาใช้งานกันเลยดีกว่าโอเคทุกคนนี่ผม register เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะมันก็เฮ้ยเหมือนกับเล่นเกมเลยป่ะเราลองตั้งชื่อเอ้ยอันนี้ผมเอาผมก็ใช้ชื่อจริงผมไปเลยอ่ะคิดอะไรไม่ออกก็ใช้ชื่อจริงไปเลยเนาะเสร็จแล้วนี่เราสามารถเลือกอวตารหน้าตาของเราได้ด้วยนะครับโอ้โห ผมเอาตัวไหนดีวะผมเอาตัวไหนดีวะทุกคนเขาก็บอกว่าเวลาที่นานที่สุดของการเล่นเกมเนี่ยคือการตั้งชื่อตัวละครกับการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน
Tomorrow for sure.
เมื่อกี้เลือกอวตารเสร็จแล้วเลือกหน้าตาเสร็จแล้วมันมีให้เลือก clothing พวกเสื้อผ้าต่ออีกนะฮะผมเอาเนี่ยหัวทองอย่างเงี้ยแล้วกันกด save เลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาจริงๆมันก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วแหละเสร็จแล้วทุกคนผมลองแบบ create new space เลยแล้วกันเนี่ยสร้างแบบแผนที่มาใหม่อะไรอย่างนี้เลยเนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันจะเหมือนกับการที่เราใช้พวก Discord หรืออะไรเงี้ยเนาะเพราะว่า Discord เราเข้าเป็นตามห้องใช่ป่ะแบบอยากเข้าห้องนี้ไปคุยกับคนนั้นอะไรเงี้ยก็เข้าไปแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะทำการจำลองนะทุกคนก็คือเหมือนกับสร้างเป็น map เกม RPG มาเลยแล้วก็ถ้าเกิดเราเดินไปใกล้ๆใครเราสามารถเข้าไปคุยกับคนนั้นได้แบบเห็นหน้าเห็นอะไรกันนะเนาะมันก็ลดแบบเหมือนกับ social distancing อะไรพอสมควรนะทุกคนนี่ มี map ให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะ เอาผมเอาเป็นเหมือนออฟฟิศธรรมดาแล้วกันเนี่ยเออประมาณนี้อ๋อมีแบบโทน dark โทน light ด้วยเอ้ยผมโปรแกรมเมอร์เนาะทุกคนมันต้องแบบสายมืดๆหน่อย สีมืดๆหน่อยนี่ แล้วก็สามารถสร้างตัวส่วนของชื่อโซนนี้ได้เลยนะอันนี้ผมเอาเป็น BorntoDev ละกัน เสร็จแล้วต่อมานี่เขามีให้เราเลือกนะทุกคนก็คือเลือกแบบโหมดอะไรของเขาอะนะว่าตอนนี้เราจะใช้งานเพื่ออะไรเพื่อทำงานไหมหรือว่าเพื่อแบบเรียนหนังสือสอนหนังสือเนี่ยเอาเราเพื่อทำงานก็ได้กด create ไปเลยแค่เนี้ยดูซิว่ามันใช้ยังไงผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะโอ้โอ เห็นหน้าเราด้วยแหละ โอเคพอเสร็จแล้วปุ๊บผมกดจอยเลยแล้วกันนี่จอยจอยนี่จอยเสร็จปุ๊บเขามีบอกด้วยนะว่าเวลาเดินเนี่ย WASD นะหรือว่าขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ mute mute ไมค์นะ เราก็กดที่ปุ่มได้กดอีกทีเพื่อ unmute เออมันก็สอนดีนะ ถ้าเกิดว่าอันไหนมันมีสีเหลืองๆขึ้นกด X แล้วก็เข้าไปดูเหมือนกับสไลด์หรืออะไรอย่างเงี้ย นี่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 เขามีบอกเลยนะทุกคนก็คือเขาบอกว่าสามารถ interact กับ Object ได้ ถ้าเกิดว่าแบบเจอสีหรืออะไรพวกนี้ขึ้นน่ะ เราสามารถเล่นเกมกับเพื่อนได้ สามารถดูวิดีโอกับเพื่อนได้ สามารถดูโปสเตอร์ได้ สามารถทำไวท์บอร์ดก็ได้นะ ก็คือประชุมงานอ่ะได้เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของนี่แปะไฟล์ไว้ก็ได้ แล้วก็ส่งข้อความอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันเนาะ ความรู้สึกเหมือนเล่นโปเกมอนน่ะ ทุกคนเคยเห็นไหมในเกมบอยอ่ะนะ หน้าตาก็ปิ้งอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ เป็นไงลำบากคนตัดต่อโอเคอ่ะลองปิดดูเนาะ แล้วก็เอ้ยเดินไป นี่เข้าไปที่ประตู warp ได้ทุกคน นี่โอ้โหออฟฟิศเราเนี่ยค่อยๆโหลดมาทีละอันนะ รู้เลยว่าคอมอืด จากที่เราเห็นนะ อันนี้ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยลองเล่น เราจะเห็นได้ว่าเขามีโต๊ะคอมพิวเตอร์ให้นะ เท่าที่ผมอ่านมาคร่าวๆอะนะ ไอ้โต๊ะพวกเนี้ยคือเป็นคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนของเขาเองอะเนาะ ถ้าเกิดแบบเราเข้ามาทำงานใช่ไหมเราก็เนี่ยไปนั่งในคอมของเราเนาะ แต่แล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเราเข้ามาก็สามารถมาคุยกับเราได้นะครับ ก็คือเดินมาคุยที่โต๊ะเราได้ เขาก็จะเห็นแบบเป็นหน้าเราเห็นแบบเป็นเสียงเราแค่เฉพาะตรงโซนที่แบบโต๊ะของคนนั้นๆเท่านั้นอะไรเงี้ย เออ มันก็เจ๋งดีนะ แล้วก็แบบโต๊ะประชุมย่อยมีอะไรอุ้ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยเขาจะมีไฮไลท์ให้เรานะทุกคน เออว่าแต่มันจะแก้ map ยังไงดีวะเนี่ย นี่ปะบิวไหนลองจิ้มดูสิซนอีกแล้ว Open Picker เอ้ยนี่ไงมี Map Edit นะครับผมสามารถลองคลิกเข้าไปดูเป็นไงทุกคน ว้าว นี่เราสามารถเลือก Object เลือกแบบของต่างๆ เอาไปไว้ในห้องออฟฟิศเราได้เลยนะ โอ้โห อย่างชอบเลยนะ ของจริงไม่มีงบนะครับ เอามาใช้ในนี้แทนก็ได้นะทุกคน นี่เราก็เลือกขวามือเนี่ยเป็น interaction ก็ได้นะ อย่างเช่นแบบเราเดินมาที่ bookshelf อย่างเงี้ย เสร็จแล้วปุ๊บคลิกไปปุ๊บแล้วให้มันไปเปิดเว็บหรืออะไรเงี้ยเนาะ เออ ก็สามารถทำได้ เนี่ยจิ้มไปแล้วก็ลิงก์ไปเว็บไหนอะไรเงี้ย เออ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เนี่ย external call โทรไปหาคนนู้นคนนี้ใช้ซูมประชุมก็ได้ ว้าว กดไปที่แบบโชว์วิดีโออะไรอย่างงี้ก็ได้ เอาเป็น no interact แล้วกัน แล้วกด select ดู เสร็จแล้วนี่ มันก็จะติดเมาส์ของเราอะนะ แล้วก็จิ้มไปวางของได้เลยนี่ จิ้มไป เออเนี่ยอยากได้กี่อันเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วนะทุกคน ง่ายเลยไหนไหนลองไหนลอง save นี่ save แล้วก็ลองจอยอีกทีนึงอุ้ยตกใจหน้าตัวเอง อ๋อเขา save ตำแหน่งเดิมให้ด้วยนะ เหมือนเล่นเกมออนไลน์อะทุกคนก็คือถ้าเกิดเราอยู่ตรงไหน มันก็เอ้ยนี่เป็นไง โอ้ไม่ต้องสนใจไอ้เรื่องเมื่อกี้แล้วเนี่ย shelf หนังสือเราก็มาแล้วเนาะไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราออกแบบ map หรือดีไซน์กับมันยังไงอะเนาะถ้าเกิดว่าแบบเราดีไซน์เสร็จแล้วเงี้ยเราก็ให้ลองให้เพื่อนเข้ามาเล่นอะไรพวกเนี้ยผ่านลิงก์หรือว่าแบบคุยแชทกันก็ได้ นัดหมายกันก็ได้นะทุกคน
ลอง test โชว์หน่อยครับ
test โชว์หน่อยนะครับ ผมจะ test กับใครดีวะเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้มันยังไม่เวลาเลิกงานว่ะ ผมลองส่งไปให้คนในออฟฟิศลองมาเล่นดีกว่า ผมส่งไปให้คุณได้ไหมเนี่ย ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาจะ ว่างกันไหมนะทุกคน ฮัลโหลทุกคนเนี่ยผมเข้ามาในออฟฟิศแล้ว โอ้โหเหงามากเลย ไม่มีใครอยู่ในนี้เลย นะ เนี่ยเฮ้ยมีตู้กดน้ำด้วยอันนี้คือสามารถกินน้ำได้ไหม เอ็กอ้าวไม่ได้ เดิมๆมามันเล่นอะไรกับเขาได้บ้างเนี่ยไมโครเวฟเงี้ย สั่งได้ไหม food delivery เฮ้ยนี่ มีคาสิโนด้วย oh my god โป๊กเกอร์เล่นโป๊กเกอร์ได้ด้วยทุกคน ผมลองเล่นอีกอันหนึ่งแล้วกัน อันนี้มันเล่นไงวะเนี่ย มีเกมอย่างเงี้ยให้เล่นด้วยนะทุกคนก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้อะบอร์ดเกมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะมีเกมมากกว่านี้นะ ขอบตาดำใครวะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
คุณกันใช่ไหมครับ
คุณกันเองค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย โอ้ยออฟฟิศกูไม่เหงาแล้วเว้ย มีสองคนแล้ว <laughs> ลองเข้าไปที่คอมพิวเตอร์สักอันหนึ่งแบบเหมือนกับโต๊ะทำงานตัวเองหน่อย ได้ไหมอ๋อโอ้ สวัสดีครับ งานไปถึงไหนแล้วครับเนี่ย
โอ้โห
ได้ข่าวว่าคอนเทนต์ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ยังเลยค่ะ
โอเค เอ้ย เนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันสามารถเข้าไปคอมชาวบ้านได้อะแล้วแบบถ้าเกิด
ถ้าออกมาก็คือไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ มันเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัว คือถ้าเกิดอยู่ในตรงส่วนนี้ เฮ้ย มีเพื่อนเรามาด้วย ฮัลโหลทุกคนสวัสดี สวัสดี สนใจกูหน่อย <laughs> ฮัลโหล สนใจกูหน่อย ฮัลโหล ไหนไหนลองไปโต๊ะประชุม ลอง มันก็วุ่นวายหน่อยๆนะ คือแบบเนี่ยมันต้องเดินไปใกล้ๆกัน เฮ้ยไปโต๊ะประชุมหน่อย ไปโต๊ะประชุมหน่อย เนี่ยมันกำหนด area ได้ด้วยว่าแบบใครเข้ามาในโซนนี้มันก็จะได้ยินอะไรเงี้ย อ้าวสวัสดีครับ
จะได้ยินแค่ในโซนนี้กัน ก็คือเสียงไอทีกันถูกไหม
ใช่ ใช่สวัสดีครับ อ้าว สวัสดี มันก็วุ่นวายหน่อยๆอ่ะ คือปกติถ้าเกิดว่าแบบเราเข้าไปในตาม Discord อย่างเงี้ย มันก็ แยกเป็น channel ให้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเท่เท่เท่
ฮัลโหล สวัสดีสวัสดีดีหล่อเท่หล่อเท่ ไม่ได้ยินเสียงนาน ว่าไงสบายดีอ้าว
อ๋อมันแบ่งตามห้อง
โอ้ยมึนมึนไปหมดแล้วเว้ย
มันก็อารมณ์ TS อะไม่แบ่งเป็นห้องแค่เดินย้ายห้อง
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมลองเข้าไปโซนส่วนตัวสักหน่อยเองนะ เนี่ยก็ไม่มีใครได้ยินผมละ ก็อยู่ใน private zone เนี่ยมาเล่นเกมมาเล่นเกมข้างล่างกันหน่อยเร็วอ๋อโป๊กเกอร์ทุกคนโอ้ยการพนันแล้วตอนนี้ช่องเราจะโดนแบนแล้วนะฮะ
เอาตังค์จากไหนอะ
เออตังค์จากไหนวะ ตังค์จริงป่ะคนละบาทเล่นไงวะเนี่ย
ไปกดไปกดมาคลิปตังค์จริง
<laughs> ออกอากาศอยู่
เอาละ
เอออีนี่ดังมากเลย โอเคทุกคนก็หลักๆก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยเราสามารถแบบไปประชุมกับเพื่อนได้จริงๆมันมีพวกไวท์บอร์ดมีอะไรให้ลองเล่นด้วยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจไงก็ลองไปดูที่เว็บไซต์เขาได้นะครับถ้าเกิดใช้ทั่วไปอย่างเงี้ยก็ใช้ฟรี25คนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้มากกว่า25คนก็ไปลองเสียตังค์กันเอาเองเนาะก็คนละ 2-3 เหรียญนะอะไรประมาณนี้เนาะไหนบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยเร็วถ้าเกิดใครชอบถูกใจอย่าลืมกด
ไป
ไลค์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 อ้าว
<laughs> โอ้ยพร้อมเพรียงกันมากเลยทีมนี้
ใครก่อนดีกว่า
แล้วก็อย่าลืมกด
อย่าลืมกด
ไป
แล้วก็อย่าลืมกด
อย่าลืมกด
ไม่ต่อเหรอแพ้
แช่
โอ้ยเหนื่อยใจกับทีมกูจริงๆนี่มันแก๊งล็อกเก็ตวะเนี่ย
กูพูดไม่ถูกตรงไหนอะ
โอเคทุกคนถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์พวกเราด้วยนะครับถ้ามีคำถามสงสัยพิมพ์ไว้ด้านล่างเนาะใครทำ map เจ๋งๆมาก็มาอวดกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย